เดินเอามือกุมที่พุงเหมือนเดิมนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลยไม่เคยทำอะไรเลยคิดอะไรไม่ได้เลยกลวงมากเลยนะคะแต่ไม่กลวงนะคะ ไม่กลวงนะคะพี่กองและท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคะอยากให้ย้อนกลับไปบนเครื่องบินค่ะขอภาพบนเครื่องบินหน่อยค่ะร่ำเรียนเขียนอ่านเหมือนกันนะคะบนเครื่องบินเนี่ยคะยังใส่ชุดที่ขึ้นเครื่องนะคะอันนี้เนี่ยทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการซ้อมเรียนภาษามาลายูค่ะ เรียนประชุมว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยฉันต้องไปนราธิวาสต้องไปไหนไปไหนไปไหนบ้างที่ใดที่ใดบ้างมีวาระอะไรบ้างแล้วเรียนภาษามาลายูค่ะ อันนี้มาเรียนกันบนเครื่องบินแล้วก็มีกล้องถ่ายด้วยซึ่งเป็นการสร้างภาพภาพหนึ่งนะคะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าฉันเรียน
อันนี้เป็นทุกครั้งเวลาขึ้นเครื่องบินไปทำงาน
ใช่
อ่า
ฉันจะต้องมีการสร้างภาพว่าฉันทำงานบนเครื่องบินฉันเรียนนะจ๊ะฉันเรียนใครไม่เรียนฉันเรียนวันนี้วันครูคุณครูทั้งหมด3คนช่วยกันสอน <laughs> คุณหนูสอนคุณหนู ภาษามาลายูไม่ต้องรีบเรียนตรงนี้มันต้องเรียนนานแล้ว อาอ้วนมาอาอ้วนก็เป็นครูนะคะ อันนี้ก็เรียนผู้เรียนเขียนอ่านกันนะยะยิ้มมียะยิ้มมีพี่ทวีเป็นสอบตเก่านะคะ ค่ะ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  ตะหมูนี่หาไม่เจอเลยยี่ห้ออะไรค่ะค่ะเขียนบน iPad นะคะ นั่งเหมือนเด็กเลยอ่ะท่าเหมือนเด็กเลย <laughs> คุณทีมบอกอย่ายิ้มอย่า ยิ้มจะพูดแก
แกยิ้มยิ้มได้24
ยิ้ม
ชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย
จะพูดแกฉีดโบท็อกซ์ค่ะว่ะได้เวลาละ ไม่มีคนบอกว่าอะไรว่าคุณทีมบอกว่าภาษาอังกฤษแกยังไม่แข็งเลยแกรีบอ่านจะไปเรียนภาษามาลายู
เออ
เอาละนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะกับคณะเดินทางไปถึงนราธิวาสแล้วไปตรวจเยี่ยมการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปนรายะลาปัตตานีจุดแรกเลยเนี่ยนะคะลงไปละลงใต้ละ ไปตัดไปลงใต้จุดแรกเลยนะคะจะไปเปิดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยช่วยลูกหนี้เนี่ยไอ้เนี่ยจะเป็นมหกรรมที่แบบจะต้องรัฐบาลจะต้องเอามาใช้สำหรับการเรียกคะแนนเสียง
อืม อ่า
ในพื้นที่ มหกรรมไกล่เกลี่ยช่วยลูกหนี้มีอยู่มีกินมีใช้ซึ่ง ทำได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนใหญ่ทำไม่ได้ แล้วก็พบปะกับพี่น้องประชาชน ที่หอประชุมลานพิกุลมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส นี่การลงพื้นที่นายกรัฐมนตรีแฟชั่นนายกนั้นสวมเสื้อผ้าลายนารารวมใจนี่ค่ะเป็นเสื้อผ้าลายนารารวมใจเป็นผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนราธิวาสผลิตจากกลุ่มนาราบาติกอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสผสมผสานลายผ้า5ลายมาไว้บนผืนเดียวกันประกอบด้วยลายตะเกียงโบราณที่สะท้อนถึงความสว่างไสวลายดอกบานบุรีดอกไม้ประจำจังหวัดนราธิวาสที่มีความงดงามลายแกะสลักหัวเรือสื่อถึงวิถีชีวิตการประกอบอาชีพและความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดนราธิวาสลายมือประสานสื่อถึงความรักความสามัคคีลายสิริวชิราภรณ์ลายผ้าพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาส่งมอบลายผ้าพระราชทานให้เป็นของขวัญแก่ผู้ประกอบการผ้าและงานหัตถกรรมจังหวัดนราธิวาสเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงครอบครัวอบอุ่นผ้าลายนราเนี่ยเป็นการหลอมรวมความเป็นหนึ่งเดียวของคนนราที่รักสามัคคีประสานสัมพันธ์บนวิถีชีวิตวัฒนธรรมอันงดงามอย่างลงตัวเสื้อลายนรารวมใจสีชมพูบานเย็นที่นายกอุ๊งอิ๊งใส่วันนี้ให้เห็นถึงความเป็นสตรีที่มีความโดดเด่นสง่างามอ่อนหวานแฝงไปด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักห่วงใยพี่น้องชาวนราด้วยความจริงใจเสื้อของคณะรองนายกและรัฐมนตรีที่ติดตามลงพื้นที่กับนายกอุ๊งอิ๊งเป็นเสื้อลายนรารวมใจสีฟ้าเขียวสื่อถึงความสดใสไหวพริบมานะพยายามเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความห่วงใยซึ่งจะมีต่อพี่น้องชาวนราด้วยความจริงใจค่ะอันนี้ข่าวจากสำนักข่าวนะคะก็ทำไมไม่ใส่ตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยล่ะ
จะจริงใจตั้งแต่ตอนก่อนขึ้นเครื่องแล้วอ่ะ
มันจะต้องส่งมาแล้วถูกไหมล่ะ
อ่าใช่
ก็ใส่ตั้งแต่เดินเข้าบน6
แหมต้องชมนะคนบรรยายว่าเสื้อนี้สีนี้มีความหมายแสดงถึงความจริงใจห่วงโอ้เก่งมากเลยนะ
ก็อยากรู้ไหมว่าฉันอ่านข่าวจากที่ไหน สำนักข่าวไทย
เออ <laughs> เออนะ
ฉันว่าก็คือกันเนี่ยช่อง11แล้วว่าเปลี่ยนโลโก้แล้วเนอะเกาหลีมากเลยอ่ะ
เออนะ
เปลี่ยนโลโก้เป็นรูปดวงตา
เออ
เกาหลีมากรายการที่เปลี่ยนเกาหลีตรงไหนอ่ะช่อง11อ่ะ ก็เห็นไล่กล้องมันออกแล้วบอกว่าอยากได้รายการที่เป็นดูแล้วสาเป็นเกาหลีเกาหลีไม่ใช่เหรอเกาหลีตรงไหนอ่ะเว้น ตรงไหนแวร์ เดี๋ยวฉัน phone ring นะ <laughs>
<laughs>
ไอ้เรื่องหาเรื่องกับคนเนี่ยเองต้องให้พี่
เออ
นี่แม่งตัวหาเรื่องเลย
อยู่
วันไหนไม่มีเรื่องนะพี่อยู่ไม่ได้เว้ย
อยู่ใกล้ๆก็ต้องเตรียมพร้อม
เฮ้ยไม่มีเรื่องนี้พี่แบบว่าปวดหัวตัวร้อนเลยอ่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางจังหวัดเนี่ยผู้ว่าเนี่ยควรต้องส่งเสื้อไปแล้ว
<laughs> เออ อืม
แล้วท่านใส่ลงจากรถเลยใส่ขึ้นเครื่องใส่เรียนภาษามาลายูใส่ลงจากเครื่องไม่ใช่เข้าไปชุดหนึ่ง
อืม
ชุดเข้าไปรองเท้าส้นสูงแหลมเปียบเลยนะ
อืม
แล้วไปเปลี่ยนไปชุดหนึ่งเฟกมาก
อืม
แล้วก็ถอดเสื้อ SM ออกใส่เสื้อนราแล้วลงมาอีกชุดหนึ่ง อันนี้เฟกอันนี้ปลอม คือหน้าก็ปลอม เป็นนายกก็ตัวปลอมเพราะพ่อเป็นนายกตัวจริงแล้วยังปรากฏตัวต่อหน้าประชาชนด้วยความปลอมอีก ปลอมหน้าปลอมตำแหน่งปลอมใจปลอมปลอมหมดเลยใครชอบฉันพูดประโยคนี้
ปรบมือ
ขอสติกเกอร์ด้วย
อืม
ขอสติกเกอร์ด้วยจ้ากดไลค์ให้ด้วยนะเพิ่งจะ1,900เองกดไลค์ด้วยจ้าปลอมทุกอย่างปลอมทุกสิ่งปลอมมากปลอมจ้าปลอมเอาละแฟชั่นนายกไปแล้วนะจ๊ะซ้อมพูดภาษามาลายูแล้วการซ้อมพูดภาษามาลายูเขามีรายละเอียด ในตอนนั่งประชุมบนเครื่องบินเนี่ยภูมิธรรมสุริยะทวีสอดส่องพลเอกพนาผบ.ทบ.ปลัดกระทรวงคมนาคมชยธรรมพรหมสอนนี่ก็ได้แจ้งกำหนดนายกว่าจะต้องลงไปที่นรายะลาปัตตานีคุณทวีก็บอกว่าปัตตานีติดขัดเรื่องภูมิอากาศฝนตกต่อเนื่องนะต้องยกเลิกการลงปัตตานีนะท่านนายกนะไม่สะดวกในการเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์นะเราจะไปแค่นรากับยะลา2จังหวัดนะ นายกได้สอบถามถึงความเหมาะสมว่าฉันจะพูดอย่างไรให้เหมาะสมฉันจะพูดอย่างไรให้ถูกต้องคะ ฉันจะทักทายคนเป็นภาษามาลายูอย่างไรครับคุณทวีซึ่งเป็นสอบต.กล่าวบอกว่าให้พูดกันว่า
อัสสลามุอะลัยกุม
พี่ ไอ้ทีนี้
อัสสลามุอะลัยกุมก็แปลว่าขอให้มีขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านเป็นคำที่คนมุสลิมใช้ทักทายกัน นะ
ก็นายกก็บอกว่าซ้อมเบื้องต้นมาแล้วค่ะนะซ้อมเบื้องต้นมาแล้วนะคะ กระเด็ดทั้งหมดเลยที่นั่งกันนั่นนี่คือหมดน่ะซ้อมพูดประโยคเดียว
อ่า แต่อันเนี้ยไม่ใช่ภาษามาลายูนะอัสสลามุอะลัยกุมเนี่ยเป็นภาษาอาหรับ
เป็นอิสลาม อาหรับ
นะแต่ว่าเป็นคำสากลที่คนมุสลิมเขาใช้
อ๋อ
ทักทายกันมันสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่านะ
เข้าใจ
อ่า
เข้าใจอ๋อแบบเจอกันก็
เจอกันก็
อัสสลามุอะลัยกุมนะ